กฐินศักดิ์สิทธิ์เนรมิตอาราม วัดพระธรรมกายฮ่องกง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแห่งความปลื้มปีติของเหล่ากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฮ่องกง ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ที่เดินทางมาด้วยศรัทธา เพื่อสั่งสมบุญกุศล และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน เริ่มต้นวันด้วยความปลาบปลื้มในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้ทรงศีล ที่ได้ขัดเกลาจิตใจตนโดยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดพรรษาการที่ผ่านมาณอารามแห่งนี้ นับเป็นบุญพิเศษของคณะผู้มีบุญทั้งชาวไทยและชาวฮ่องกง ที่มีโอกาสมาสั่งสมมหาทาน เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ และด้วยความพร้อมใจกันในคราวนี้คือสัญญาณอันดีว่าพระพุทธศาสนาจะปักหลักมั่นเพื่อยังสันติสุขมาสู่ดินแดนแห่งนี้ กฐินทาน มหากาลทานแห่งปี เวียนมาบรรจบในคราวนี้ ได้ยังความปลาบปลื้มยินดีมาสู่คณะผู้มีบุญ ทั้งชาวไทยและชาวฮ่องกง ผู้มีใจสมานฉันท์น้อมนำผ้ากฐินและบริวารกฐินมาทอดถวาย เพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยกฐินในปีนี้เป็นดั่งกฐินศักดิ์สิทธิ์เนรมิตอาราม ซึ่งเป็นบุญใหญ่ เป็นสุดยอดแห่งมหาทานในรอบสิบปีของวัดพระธรรมกายฮ่องกง เพื่อการซ่อมแซมบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆที่ชำรุดไปตามกาลเวลา ให้คงความถาวร งดงาม ไว้รองรับการสั่งสมบุญของพุทธบริษัท และมหาชนทั้งหลาย ให้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความปลาบปลื้ม โดยในปีนี้เป็นปีพิเศษ มีประธานเอกเป็นชาวฮ่องกงโดยกำเนิด คือกัลยาณมิตรแซนดี้วู พร้อมกัลยาณมิตรเจสซี่เหลิง และครอบครัวมาลารัก ทุกท่านคือยอดกัลยาณมิตรผู้รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี พร้อมทุ่มเทสุดหัวใจ ให้การสนับสนุนในทุกโครงงานเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ขยายแสงแห่งธรรมให้เรืองรองไปสู่หัวใจของชาวโลก ในห้วงเวลาแห่งมหาปีติ ท่านประธานสงฆ์คือพระสมุวิทยาวิสารโท และพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส เมตตานำทุกท่านเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาด เพื่อรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้นในท่ามกลางแห่งความสงบและงดงาม กัลยาณมิตรเพลินจิตคูณศรี กัลยาณมิตรกว้านไหวเชิง ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา จากนั้นกัลยาณมิตรแสนดี้วู กัลยาณมิตรเจสซี่เหลิง และกัลยาณมิตรต้อยสอนพรหม ได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐินสร้างความปลาบปลื้มยินดีให้แก่คณะประธาน และผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
อิมัง มะยัง ภันเต อิมังมะยัง ภันเต สะปะริวารัง สะปะริวารัง กฐินะจีวะระถุงสัง
กฐินกาซา 和迎請去。間กฐิน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน
ด้วยปรารถนาให้แสงแห่งธรรมสถิตมั่นเป็นแสงสว่าง กัลยาณมิตรสร้อยรู้ประมาณ กัลยาณมิตรปีเตอร์จาง และกัลยาณมิตรสำราญไกรอ่ำ พร้อมคณะผู้มีบุญได้ประกอบพิธีถวายอารามเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กว่า สามสิบ ปีแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในเมืองฮ่องกง ได้ย้ายที่ย้ายวัดมาแล้วกว่าสี่ครั้ง จนได้เป็นผู้ครอบครองผืนแผ่นดินเพื่อปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้แก่ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้เข้าใจเส้นทางการสร้างบารมี ตามรอยมหาปูชนียาจารย์ เมื่อดอกบัวแย้มบานที่กลางเกาะ ย่อมเป็นนิมิตหมายอันดี ว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ด้วยศีลสมาธิและปัญญา ด้วยคำสอนแห่งมหาปูชนียาจารย์ อันสืบทอดมาจากพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า